วันนี้เนี่ยลูกผม วันนี้เราจะมาพูด ต่อกันในเรื่องเรายังอยู่ในบริบทของความรักอยู่นะคะที่ คลิปที่ผ่านไปแล้วเราพูดถึงความรักแบบครอบครัว คลิปนี้เราก็จะดึงเข้ามาในเรื่องของ ความรักแบบเพื่อนๆแบบเพื่อนรัก เพื่อนมีหลายแบบหลายชนิด หลายประเภทที่เราชอบและไม่ชอบก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนในรูปแบบต่างๆในแบบต่างๆของเพื่อนที่เรามีอยู่ มากกว่าหนึ่งคนเนาะมากกว่าหนึ่งคน เพื่อนประเภทแรกเพื่อนประเภทแรกที่ทุกคนก็มีอยู่แล้วแหละประเภทแรกคืออะไรนะคะพี่โอเมื่อกี้
เพื่อนที่หวังดีกับเรา
เพื่อนที่หวังดีต่อเรา <laughs> ลืมสคริปต์แบบอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนที่หวังดีต่อเราเพื่อนที่หวังดีต่อเราก็คือ เขาอยากจะเห็นเรา ได้ดีเนาะได้ดีปรารถนาดีต่อเราในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นชีวิตจิตใจ
ปรารถนา
อืม
แม้แต่ความรู้สึกของเราเพื่อนคนนั้นก็จะหวังดีต่อเรา
อืม
ในทุกอิริยาบถของเราโอ้โหถ้าคุณมีเพื่อนประเภทนี้คุณ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยเราอ่า
โอเคมากๆ เป็นห่วงเป็นใยเอาใจใส่ทุกสุข
กินข้าวหรือ
ทำตัวราวกับเป็น
กินข้าวหรือยังนอนหรือยังไปไหนอะไรเนี่ย
แพทย์
อ่าก็จะ
หายไปไหน
เลิศ
ถาม
ไม่เจอกันหายไปไหนมา
ประเสริฐศรีไปหรือเปล่าคะเนาะโอ้ยมีเพื่อนแบบนี้อยากได้มากๆเลยนะคะใครที่ยังไม่มีมาสมัครที่นี่ได้นะคะมี
อืม ใช่ ค่ะอันนี้ ค่ะ
อืม
หลายคนที่เป็นแบบนี้อยู่พวกเขาโอเคมากๆนะคะสำหรับเมย์ต้องการเพื่อนแบบนี้มากนะคะแล้วก็เพื่อนประเภทที่สอง แบบที่สองนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงด้านดีมากไปแล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงด้าน ลบ ด้านลบคุณจะบอกว่าไม่มีนะคะจริงๆด้านลบก็มีเนาะด้านลบเช่น
มีคนรักก็มีคนเกลียดค่ะ
เพื่อนที่ พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่โอ บอกว่า เพื่อนที่หวังผลประโยชน์อันนี้เพื่อนที่หวังผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่เขาหวังมันจะเป็นประเภทอะไรบ้างบางคนที่มาเป็นอยากจะมาเป็นเพื่อนเราหรือเราอยากจะเป็นเพื่อนคนนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็น
ใช่ คือเกาะกระแสเขา
คนที่มีธุรกิจที่ดีมากๆเป็นคนที่มีธุรกิจนะคะเป็นคนดังเกาะกระแสดังนางยืนไหนฉันยืนด้วย
ใช่
ปรากฏตัวทุกที่ที่นางไป
อืม
อาจจะรู้สึกว่า ฉันคือเขาเรียกว่าเกาะกระแสดังอะนะ ได้เป็นเพื่อนคนที่ สมมติว่าเป็นเพื่อนสสเนาะมันก็เลิศใช่ไหมล่ะคะ
อืมใช่ไหม
ทุกคนก็อยากเป็นได้ถ่ายรูปกับสสลงเฟซก็โอเคมากเลยนะ
ใช่ เอารูปไปอวดเอารูปไปโชว์โอ้ยสนิทกันมากค่ะ
อวดค่ะอวดทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนแบบนี้ก็มีถามว่าเป็นอันตรายต่อเราไหมเพื่อนแบบนี้ ก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นอันตรายเนาะ
มันก็อยู่ที่ว่าเขาเอาไปใช้อะไรไง
ถ้า ถ้าเราเรียนรู้ที่จะรับมือกับเขา
อืม
เขาไม่ได้เป็นอันตรายเนาะ ก็เป็นเพื่อนมันมีค่ะ เพราะว่า ทุกคนต้องการ เราก็ไม่อาจจะเข้าใจได้กับทุกๆคนว่าเขาต้องการอะไรบ้าง แต่เราจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ตัวเองเกาะกระแสดังหรือเปล่า
อืม
<laughs> อยากจะบอกว่าไม่ค่ะ ไม่ได้เกาะกระแสดังนะคะ และก็อยากได้ผลประโยชน์ บางคนอาจจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ ถ้าคบกับคนนี้ เป็นเพื่อนกับคนนี้ ฉันอาจจะได้สิทธิพิเศษอะไรหลายๆอย่างใช่ไหม
ใช่
อย่างถ้าเป็นพวก
เอาเพื่อนไปแอบอ้างได้
ถ้าเป็นสสก็เอาชื่อมาแอบอ้าง เอาไปข่มได้ใช่ไหมคะ
ใช่
มันก็ไม่ข่มหรอกบางทีเหมือนเราถ่ายรูปกับคนดังเงี้ย มันรู้สึก
เอาภาพเอา
พิเศษเอานิดนึงก็
ใช่
ชื่อ
เอานิดนึงก็เอา
คนเขาเห็นเขาจะเชื่อมั่นไง
เขา
อ่า
สร้างเครดิตให้กับ
เชื่อ
ใช
ตัวเองเนาะสร้างเครดิตให้กับตัวเอง
สร้างเค่รดิตเอาไปทำมาหากินได้
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น และก็อะไรนะ แค่นี้เนาะ เกาะกระแสดัง เกาะกระแสดัง มีผลทางธุรกิจ แอบอ้างชื่อเสียงได้เนาะ อันนี้เป็น อีกแบบหนึ่งที่คนในปัจจุบันใช้ อันนี้ก็เป็นเพื่อนอีกประเภทหนึ่งที่เรามี ที่มันมีอยู่ในชีวิตของแต่ละคนอยู่แล้ว ไม่ใช่เรามีเนาะ อาจจะ ติดอยู่กับทุกคนนั่นแหละ ขึ้นอยู่ว่าเราจะแยกแยะว่าเป็นเพื่อนเราได้หมดทุกคน แต่เราก็สามารถสแกนได้เนาะ ด้วยสติปัญญา
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วข้อที่4 ข้อที่5เขาบอกว่าเพื่อนที่หวัง ยืมตังค์ โอ้โห อันนี้ร้ายกาจมากคิดได้ยังไง
อืม ประเภทไม่ทำมาหากิน
<laughs> จ้างหน้าหวังอย่างเดียวจะยืมตังอะไรแบบนี้
อืม
เขาบอกว่าเพื่อนแบบนี้ก็มีแต่เนาะ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันเราก็จะดูแลไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ก็ให้เรา ดูแลกันตามอัตภาพที่เรามีเนาะ ตามความสามารถที่เราทำได้